ห้าหก
ห้าสี่สามสอง
เป็นมือใหม่มือใหม่ในการอัดคลิปเข้าใจไหม
เท่าไหร่ก็ได้นับไล่มาให้ถึงหนึ่งอ่ะนับไล่ลงมาเนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่ง action
โอเคสองหนึ่ง action
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Job Reviewer
เอ้ยขยับขยับ
อะไร
ขยับต้นไม้มันบังตรงนี้เนี่ยตอนจัดไม่ดงไม่ดูหน่อยไง
ใครจัด
พี่จ๊อบ
จะบ้าหรือไงล่ะทีมงานเป็นทีมงานมาจัด
มันอยู่ไกลไง
โอ
แบบมัน้ต้องดูกงดูกล้องอะไรอีก
ยอุตส่าห์จะทำรายการใหม่จะแบบเปลี่ยนทีมงานนึกว่าจะดีขึ้นไอ้เหี้ยเฮงซวยเหมือนเดิมไหนไง
ไอ้ด้านหน้ายกขึ้นเออ
ที่นี่อะไรเนี่ยเนี่ย
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้ทำลายข้าวของอีกเอาออกไปเลยก็ได้มั้งชอบ feel แบบธรรมชาติไหม
มันดูดีไหมในกล้องอ่ะ เอางี้เออให้ให้มีไว้จะได้เหมือนเหมือนแบบว่ารักธรรมชาติไง
อ่ะ อ๋อได้เลยห้าสี่สามสองหนึ่งไป
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับกับ Job Reviewer
เยี่ยมวันนี้
แล้วมึงจะพูดเข้ามาทำไมล่ะมันต้องพูดเยี่ยมอ่ะ
อะไร
เสียงมันตี ไม่ต้องพูดคนไม่ได้อยากฟังเสียงทีมงานเข้าใจไหม
อะไร อ๋อได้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 
คนดูอ่ะอยากฟังแต่ทีนี้จ็อบวอล์กเกอร์เนี่ยไอ้โว้ย
อ๋อได้ได้ นี่ไงมันเป็นป่าเนี่ย
มันติดขัดหมดเนี่ย
ความเป็นธรรมชาติ
ที่ก็เล็กมึงก็เอาอะไรมาวางโอ้เหมือนกูอยู่อเมซอนน่ะไอ้เหี้ยเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องทันทีเขาเอาเอาเลยเดี๋ยวไม่ต้องพูดแล้ว
เอา ได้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 
ไม่ต้องพูด
โอเคไม่พูดละ ไม่พูดเลย
นับมา
อุ้ยนับอะไรหลายรอบล่ะ
ก็มันพูดเข้ามามันเมื่อกี้มันต้องคัดทิ้งไปแล้วต้องเอาใหม่เนี่ย
อ๋อ อ๋อคัด
เอาเพิ่งคัด โอ้ยเอานับมา มีน้องๆหลายคนครับคอมเมนต์เข้ามานะโอ้ยผมไปนั่งไล่อ่านนะอุ้ยประมาณห้าแสนคอมเมนต์ได้นะบอกว่าเฮ้ยอยากให้ Job Vlogger เนี่ยมารีวิวนู่นรีวิวนี่ให้ดูบ้างนี่เลยจัดให้เลยเป็น Job Reviewer และ อี พี นี้นะครับก็ถือว่าเป็น อี พี เท่าไหร่ละ
เราเริ่มต้นที่ร้อยเลยคนอื่นนี่เขาเริ่มต้นด้วยหนึ่งร้อยเสร็จเก้าเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ด
นับถอยหลัง
ใช่
พอหนึ่งปุ๊บ
ปิดรายการ
เขามีแต่เออทำคลิปไปเรื่อยๆยิ่งเลขคลิปเยอะยิ่งแสดงว่าสำเร็จอันนี้ทำถอยหลังลงคลองอะพอถึงหนึ่งคือเลิก
หนึ่งเสร็จมันมีติดลบไงเราก็เป็นช่องแรกที่มีเลขติดลบไปเลย
เอามามาเดี๋ยวเริ่มรีวิวเลย
โอเค
เอานับดิหนึ่งห้าแล้วห้าสี่สามสองหนึ่ง
หนึ่ง
action แล้ววันนี้ผมนำของชนิดหนึ่งมารีวิวให้ดูกันนะทุกคนเป็นของที่เรียกว่าเอาใจน้องแฟนคลับรุ่นเยาว์กันเลยไปดูกันเลยว่าจะคืออะไร นี่มันคือ Cup Noodle Robot เป็นไง เป็นของเล่นของเล่นอะไรต้องพูดว่าอะไรเนี่ย
ของเล่นสำหรับผู้เยาว์ไงต้องรีวิวให้มันดูแบบดูน่าสนใจไงมันเป็นของเล่นที่แบบว่า
มันก็แบบมันแค่เนี้ยให้พูดอะไรเอามาโอ้
โอเคห้าสี่สามสองไป
Cup Noodle Robot หุ่นยนต์บะหมี่กึ่งนี่ทุกคนดูสิน่ารักมากเลยสีสันหวานแหววเชียวเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเขาเล่นกันยังไงอย่างแรกต้อง unbox กันก่อนแกะเลยครับ
เออฉีกๆไป
เอา
เราดูวิธีเล่นมันยังอ่ะ
มันมีวิธีเล่นด้วยเหรอ
อยู่ด้านหลังอ่ะโอ้ยอย่าไปทิ้งเชียวนะ
มันไม่ใช่วิธีเล่นมันบอกเฉยๆว่ามีหกแบบไอตอนไปเลือกซื้อมาให้รีวิวเนี่ยดูไหมได้ดูอะไรบ้าง
ก็ดูว่าอันไหนมันน่าสนใจและอัน
แล้วได้ดูไหมเนี่ยมันคือมันไม่ใช่วิธีเล่นเนี่ย
เอาก็มันอยู่ด้านหลังไงเราดูแต่ด้านหน้า
โอ้ย โอ้ย มา
โอเคต่อ
ต่อเลยนะ
อ๋อสามสองหนึ่ง
นี่ครับทุกคนแกะออกมาแล้วจะได้เป็นสองชิ้นชิ้นแรกก็จะเป็นตัวเจ้าหุ่นยนต์อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นอะไรวะเนี่ย ชื่ออะไรวะเนี่ยอีกชิ้นหนึ่งครับทุกคนเป็นใบเลื่อยครับนี่เดี๋ยวผมจะลองมาประกอบดูว่าจะออกมาเป็นยังไง อ๋อนี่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  นี่ทุกคนและหุ่นที่ผมซื้อมานั่นก็คือเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะและหุ่นที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับทุกคนก็คือ โอ้ยเฮ้ยแข็งที่ไหนก็คือ อุลตร้าแมน นี่เป็นไงครับน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยนี่ตรงนี้มีเขียนชัดเจน Cup Noodle Robot อ่านตามผมนะ C U P N O O D L E S R O B O T Cup Noodle Robot เป็นไงดูรายการนี้ได้ความรู้ด้วยนะใครอ่านถูกตามผมตบมือตัวเองก่อน
แต่ว่ามันเป็นอุลตร้าแมนไม่ใช่หรอ
ก็มันเขียนเนี่ยมันเขียน robot เนี่ย
แต่มันเป็นอุลตร้าแมนน่ะ
เอาใช่ไหมแล้วเล่นยังไง
บทบาทสมมุติไง
อยู่ในถ้วยเนี่ย
ใช่
เอาน้ำมา
สามสองหนึ่ง
นี่ทุกคนพอเอาหัวอุลตร้าแมนออกมาแล้วใช่ไหมนี่ปิดฝาได้เท้าเดินได้มีแขนดึงออกมาได้ และถือกงจักรนี่ถือกงจักรได้ด้วยนะ เป็นไง ซ่อนตัวในถ้วยแล้วโผล่มา อุลตร้าแมนติชิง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  นี่
เยี่ยม เป็นไง ของเล่นที่มาให้รีวิวในวันนี้
มัน โอ้ยจะพูดยังไงมันไม่มีอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้เลย
เดี๋ยวทำท่าอุลตร้าแมนแล้วก็พร้อมกับอันนี้เลย โอเค
พูดเลย
นี่ไง อุลตร้าแมน Cup Noodle
แต่น้ำเท่าอุลตร้าแมน
ใช่สามสองหนึ่งไป
และนี่ก็คือ Cup Noodle Robot ครับทุกคน
เหยียบอย่างนี้แหละ พี่จ๊อบ
อะไรกัน
ตอนที่พี่จ๊อบแกะลืมเอาอีกกล้องซูมไอ้ Cup Noodle เดี๋ยวถ่ายตรง Cup Noodle ใหม่ได้ไหม
มันจะไปถ่ายยังไงมันแกะไปแล้วอ่ะไอ้กล่องก็เละหมดแล้วน่ะ
เดี๋ยวแบบแกล้งๆแบบขยับแขนขยับขานิดนึง เดี๋ยวซูม แค่แค่ซูมเอง แค่ซูมมันเข้าไป ห้าสี่สามสอง
นับให้นับนับบอกใคร
เอาก็เวลาเราจะถ่ายเราก็ต้องนับให้แบบว่า
อันนั้นมันเหมือนมันถ่ายคนสิ่งของมันจะนับจะมันจะโอ้มันจะเตรียมตัวพูดหรือไงล่ะอ่ะ
เอาเดี๋ยวขอถ่ายซูมก่อน
เอาแต่ถ่ายดูดิอ่ะดูสภาพขาเพโอ้ยขามันยังเป๋ออกมาอยู่เลยจะประซูมไม่จัดท่ามันดีก่อนแล้ว
เอา เจ้าปิวว่าจัดท่าให้หน่อยสิ เนี่ย
เอา
นี่ถ่ายอยู่เนี่ย
งานใครวะเนี่ย
เอาช่วยๆกันไง มีกันแค่นี้ก็ช่วยๆกันหน่อยเอา
เอาจะเอาแบบไหนอ่ะอ่ะหุบก็ได้อ่ะ
เออ ขาหุบ
เอา
เออเงี้ยขาหุบ
จะให้วางตรงไหน
วางตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวซูม มันต้องติดต้นไม้ไหมอะ
ก็แล้วแต่สิ
กงจักรไปไหนอะ
อยู่นี่ถ่ายอะไรนะถามจริงอะ
ฮะ
ถ่ายอะไรนะ
ถ่ายซูมไง ถ่ายซูมใกล้ๆเนี่ย
เห็นอะไรบ้างอะ
เห็น Cup Noodle Robot
ใช่อะแล้วเห็นอะไรอีกไหม
เห็นต้นไม้
โอ้กูว่าแล้วมันจะไปถ่ายต้นไม้ทำไมมันโอ้เอานี่เด่นๆนี่
โอเคได้ละ ห้า สี่ สาม สอง คัด
คัดคัดมึงก็นะ